สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนรับรถฟรีจากภารกิจของเจ้า Salvage Yard นั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมในวันชาติอเมริกานะครับเขามีรถแจกฟรีด้วยนะสำหรับคนที่ทำภารกิจของเจ้า Salvage Yard นะก็คือ Karin Boor นั่นเองนะเพื่อนๆไปครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
Okay, good choice, boss. That's the kind of car my big cousin's gonna love. And even better, we get to rob the casino again to get it. It's there already, just waiting to be wheeled out in the special prize car. And get this, it was donated by the manager of Vanilla Unicorn, part of a cross promotion they're doing. I bet every stripper in there has been in that car. Yusuf's not gonna be able to say no to that.
โอเคครับผมหลังจากที่เรารับภารกิจมาแล้วเนี่ยครับเราก็ต้องมาที่เหมือนแบบบ่อส้วมตรงเอ่อค่ายทหารนะเพื่อนๆเออตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำลายไอ้ตรงถังนี้นะครับผมนี่นะเราก็ยิงไปเลยนะมันไม่ใช่น้ำมันนะเพื่อนๆมันเป็นเหมือนแบบเออเหมือนส้วมอ่ะเพื่อนๆเออเหมือนเอ่อพูดไงดี <laughs> เหมือนขี้แล้วกันนะครับอ่าประมาณนั้นนะเพื่อนๆโอเคแล้วก็ขับไปข้างในต่อนะครับผมเพื่อไปทำลายนะครับพอพอเราทำลายเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเปิดเหมือนแบบอ่าก๊อกเปิดวาล์วประมาณเนี้ยเพื่อนๆเปิดเปิดวาล์วแบบเหมือนทิ้งอ่าขี้ออกมาเยอะๆนะครับเพื่อเขาจะได้แบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะจะได้แบบเรียกเรียกรถทำความสะอาดให้กลับมาที่นี่นะเพื่อเราจะขโมยนั่นเองนะเพื่อนๆผมก็จะขึ้นไปเลยโอเคแล้วกดตัว E ไประวังตายนะครับเวลาเวลาเราหมุนก๊อกอยู่เนี่ยเราตายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้แบบใจดีเหมือนกับเอ่อในอาโยนะครับที่แบบว่ารอ <laughs> ที่รอเราแบบให้เราแบบแฮกเสร็จอะไรแบบนี้นะนี่บอกเลยฮะนี่หมุนไปให้ครบนะครับเลยอันเดียวโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็รอรถมานะเพื่อนๆจะขึ้นจุดแบบเป็นกระป๋องสีฟ้าๆนะครับไปดักรอก็ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ครับผมรถที่เราต้องขโมยนะครับ ก็ยิงคนขับไปเลยนะครับ ไอ้รถข้างหลังเพื่อนๆไม่ต้องสนไม่ต้องสนใจนะครับเอาแค่รถ แอล เอส ดี เอส นะครับ ไป แล้วก็ออกจากที่นี่ได้เลยครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงที่ Salvage Yard แล้วนะฮะก็แนะนำว่าไม่ต้องเสียเวลาขี่หนีดาวนะครับผมแนะนำว่าให้ขี่กลับมาเลยนะครับที่ Salvage Yard นะครับพอเราขับกลับมาแล้วนะครับให้เราลงรถนะครับแล้วก็ปาระเบิดฆ่าตัวตายไปนะครับ พยายามเลี่ยงตำรวจก่อนนะเพื่อนๆพยายามตรงที่เราฆ่าตัวตายต้องไม่มีตำรวจนะครับพยายามเลี่ยงนิดนึงนะโอ เค
All right.
ดาวก็จะหายไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเกิดแถว Salvage Yard ของเราเองนะเพื่อนๆ แล้วเราก็กลับไปเอารถนะครับผมเข้า Salvage Yard นะครับก็เป็นการอ่าเป็นอันว่าเสร็จภารกิจนะครับผมง่ายมากๆในการหนีดาวนะฮะคือ แนะนำว่าถ้าใครยังเก็บเงินไปที่ตัวนะให้แนะนำให้ฝากธนาคารไปจะได้เสียเงินน้อยๆนะแล้วก็วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เลี่ยงตำรวจได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ Elite Challenge นะครับภารกิจเนี่ยเวลาตอน set up เนี่ยมันจะแยกกับภารกิจ Elite Challenge กับตอนเล่นเราเล่น Final นะฮะ เสร็จภารกิจแล้วนะครับผมไปภารกิจที่สองกันต่อเลยครับ ภารกิจที่สองนะครับผมก็คือ Miller Park นะครับหรือว่าไอภารกิจให้เราไปที่สวนสาธารณะนะครับ มันง่ายมากๆนะครับนี่นะพอพอเรามาถึงนะครับก็จะเป็นขึ้นจุดเหลืองแบบนี้นะครับผมให้เรานะครับขับหาบ้านนะครับที่มีเดอะฟลามิงโกอยู่หน้าบ้านนะครับหรือว่าข้างๆบ้านเนี่ยมันจะมีรถ บี เอฟ ขับจอดอยู่นั่นเองนะเพื่อนๆเออสังเกตง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาใครเล่นจนบ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีแบบล็อกตายตัวเลยอ่ามันจะแบบล็อกตายตัวอยู่ประมาณสักสองสามบ้านนะเพื่อนๆแบบรู้อยู่แล้วนะว่าตำแหน่งอยู่ประมาณประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขับหาดูนะครับ นี่ไม่มี Mark Two นะครับก็จะขับมอเตอร์ไซค์หาเลยนะฮะ นี่ครับผมเจอแล้วนะฮะก็จะเป็นเดอะฟลามิงโกแบบนี้มี บี เอฟ ขับจอดข้างๆบ้านนะครับเราก็เข้าไปที่จุดเหลืองได้เลยนะฮะ มาถึงแล้วนะครับเราไม่ต้องยิงอะไรเลยนะครับแค่เอาปืนขึ้นมาแล้วก็ขู่นะครับผม เอาไปไหนแล้ว เอามาใส่มาอยู่ในห้องนะเพื่อนๆนี่ครับเราก็แค่ขู่แล้วรอหลอดขวาล่างเต็มนะครับ พอขวาล่างเต็มปุ๊บเราก็ไปหา safe นะครับ อ่า safe มันไม่อยู่วางไว้ในห้อง นี่วาง safe ไปนี่นะครับเราก็ไปที่ safe นะครับ แล้วก็กดตัว E ไปนะฮะ โอเคเราหยิบของมาไปเรียบร้อยก็คือเหมือนแบบเป็นคีย์การ์ดในการในตอนที่เราจะใช้ในรอบ final นะฮะ โอเคพอเราออกมาแล้วนะครับเราก็กลับไปส่งคีย์การ์ดที่ Salvage Yard ก็เป็นอนุมัติเสร็จภารกิจแล้วนะครับง่ายมากๆสำหรับภารกิจนี้นะฮะ ทำแบบเดิมได้เลยนะครับพอเรามาถึงปุ๊บเราก็ฆ่าตัวตายไปเลยนะเพื่อนๆ คีย์การ์ดก็เราก็จะตกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราก็วิ่งกลับมาเก็บได้นะแต่มันเป็นวิธีที่ลบดาวไวไวมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีของที่แบบช่วยลบดาวอย่างพวกเทเลไบต์อะไรพวกนี้นะก็อันนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราออก Salvage Yard มาเราจะเห็นกระเป๋านะครับสองจุดนะเพื่อนๆตรงนี้กับตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำกระเป๋าก่อนนะเพื่อนๆ ภารกิจกระเป๋าแรกนะครับผมก็คือการมาขโมยอ่าหน้ากาก หน้ากากกันแก๊สนั่นเองนะเพื่อนๆของนักดับเพลิงนะครับเราก็เข้ามาเลย แล้วก็ขี่เข้าไปหานะครับอ่านี่มันอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เดินเข้าไปหยิบเลยนะครับ โอเคแล้วพอเราได้แล้วเราก็ขับออกจากที่นี่ได้เลยนะเพื่อนๆ อ่าเสร็จกระเป๋าแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกระเป๋าที่สองกันต่อเลยฮะ โอเคครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงอ่ากระเป๋าจุดที่สองแล้วนะครับ นี่ โอเคเขาก็จะให้เราเข้าไปตรงนี้นั่นเองนะ โอเคพอเราเข้ามาแล้วเราก็จัดการคนในห้องนี้ให้หมดเลยนะเพื่อน โอเค พอเราจัดการหมดแล้วนะฮะอ้าวยังไม่หมด <laughs> เดี๋ยวนี่มาได้ไงเนี่ยเราจัดการแล้วนะครับเราก็มาเอากระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็มาเหมือนมาปล้นโจรต่ออีกทีนึงนะครับเราจะมีสองคนที่วิ่งเข้ามานะครับเราก็จัดการสองคนนี้ได้เลย โอเค อ่าพอเราออกมาแล้วนะครับเราก็กลับไปส่งกระเป๋าที่ Salvage Yard นะครับง่ายมากๆภารกิจนะฮะ ถ้าเรายิ่งมี Mark ทู มี Sparrow นะครับก็จะทำให้เราทำภารกิจได้ไวขึ้นนะฮะ บางทีเราใช้รถกันอ่ากันกระสุนไปผมมองว่าภารกิจนี้ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับในรถแรงๆเพื่อส่งละอาไปกลับดีกว่านะครับเพราะว่าผมมองว่าอันนั้นเห็นความต่างกว่านะ เฮ้ยเอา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  อะไรของมัน นะครับส่งกระเป๋าที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกระเป๋าที่สามนะเพื่อนๆบางคนจะมองว่าในกระเป๋าที่สามผมมองไม่เห็นนะครับก็คือมันอยู่ตรงคาสิโนนะครับสังเกตว่าตรงรูปคาสิโนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีรูปแบบว่าค้อนกับเหมือนแบบว่าซามูไรไอ้ซากุไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแบบไขว้กันอยู่นะครับอ่าเราก็ไปที่นั่นได้เลยนะครับ พอเรามาถึงนะครับผมก็เราเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นภารกิจนั่นเองนะ เราก็เลือกนะครับผมเวลาเราก็ถามนะว่าเราจะไปเพนท์เฮาส์หรือคาสิโนเราก็เลือกคาสิโนนะครับ โอเคพอเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เราเดินไปจนสุดทางเดินเลยนะเพื่อนๆไปตรงห้องน้ำนะครับ
Okay.
นี่ครับ พอเรามาถึงนะฮะให้เรามาที่สุดทางเดินนะครับมาตรงโถนะครับกดตัว E นะครับ เพื่อเป็นการวางระเบิดนะครับ เหมือนว่าตอน final เนี่ยเราจะต้องเราจะต้องกดระเบิดนะครับ เพื่อเราทำอ่าแล้วเราก็ปลอมตัวเข้ามาเป็นคนทำความสะอาดนะครับผมประมาณนั้นนะ โอเค เสร็จภารกิจไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเอ่อเล่น final แล้วนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปเล่น final กันดีกว่าครับผม let's go ไปครับเดี๋ยวเราไปเล่น final กันนะครับ ผมจะไม่ทำภารกิจปลดพวกอ่าไออันภารกิจที่สามนะครับเป็นเหมือน option เสริมนะมันจะทำให้การในคาสิโนน้อยลงอะไรประมาณนี้นะฮะ มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะผมจะไม่ทำนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเลย
All right, the big day. It's just
โอเคครับผมพอเราออกมาแล้วนะฮะเราก็จะใส่ชุด แอล เอส ดี เอส นะครับผมแล้วเราก็วิ่งมาเอารถฝั่งนี้นะครับ ที่เราขโมยมาในภารกิจแรกนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะให้ไฟฉายนะครับผมคีย์การ์ดที่เราไปขโมยมาในภารกิจนะครับ แล้วก็มาไอไอหน้ากากกันแก๊สนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ชุดนะครับ ชุดนี้นะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นภารกิจจบก็รับไปเลยนะครับ ไปสามารถไปดูในร้านค้านะครับผมหรือว่าดูในห้องแต่งตัวของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะฮะมันจะเข้าตัวแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเอ่อไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ
This car is history. It's gonna be right. What to find? Nothing like it in the world. We're about to drive down to a place that's overflowing with raw sewage. Hey, at least our guys got it clean up.
ใช่อย่างแรกนะฮะให้เราขับมาที่จุดเหลืองนะครับ ตรงข้ามกับคาสิโนนะครับ นี่ครับผมพอเราขับมาแล้วนะครับ ให้เรากดโทรศัพท์ขึ้นมาเลือกขวาบนนะครับ contact นะครับ แล้วก็เลือกคำว่านี่ครับผม bomb นะครับ เป็นการจุดชนวนระเบิดที่เราติดไว้ในห้องน้ำนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ขับไปที่คาสิโนได้เลยนะฮะ
That you didn't remember the sanitation department hear that. I'll call the casino and tell them all the higher-ups are complaining, so the cleanup crew's already on the way. Just make sure you go in by the waste disposal entrance. You ready to get in there? 'Cause it's time for you to shine.
นี่ครับผมเขาก็จะจุดเหลืองก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ให้เราขับเข้าไปที่จุดเหลืองอ่ะเราลงรถมาแล้วให้เราไปมาข้างหลังนะครับ เพื่อมาเอากระเป๋าที่เราขโมยจากโจรมานั่นเองนะเพื่อนๆอ่า เป็นเหมือนแบบสลิงอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆเราก็วิ่งมาข้างๆของคาสิโนนะครับ โอเคแล้วเราก็จุดเหลืองไป อ่ะพอเรามาแล้วนะครับ เราก็เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ เดินตามกาดไป แล้วก็ไปจนถึงไอ้ตรงที่มีไม้ม็อบนะครับ เพื่อครับอ่าเราจะทำความสะอาดนะ เราต้องรอให้กาดเดินออกไปก่อนนะเพื่อนๆ
Just look for a guard and he'll lead you to the mess. Once he's out of the
โอเคกดตัว E นะครับ
straight to the nearest elevator.
เราก็ทำความสะอาดไปจนกว่ากาดจะเดินไปนะเพื่อนๆอ่าโอเคกาดเดินไปแล้วนะครับ เรารอแป๊บหนึ่งนะ โอเคพอมันเลิกมองเราแล้วเรากดตัว E นะครับ เพื่อเอาไม้ม็อบเก็บนะครับ แล้วเราก็เดินไปที่ลิฟต์นะ โอเคพอเรามานะครับ ให้เราใช้ไฟฉายที่เรามีอยู่ในมือนะครับ พยายามส่องทางไปเรื่อยๆนะเพราะมันข้างในมันจะมืดนะครับ ต้องระวังกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ ก็รอหน่อยนะ แนะนำว่าให้พยายามเลี่ยงกล้องวงจรปิดนะเพื่อนๆ จะทำให้เราเพื่อนๆเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ Elite Challenge ด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็เข้าไป ก็รอกล้องหันไปนะครับ ใครมองไม่เห็นพยายามกดไฟฉายดูไปตลอดทางนะเพื่อนๆ จะช่วยได้นะครับ แต่จังหวะที่วิ่งผ่านนะพยายามให้วิ่งผ่านไปเลยนะครับ ให้สังเกตในแมปเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็วิ่งไปเลย อ่า แบบนี้กล้องมันหันไปที่อื่นอยู่นะครับ เราก็วิ่งไปเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้มองข้างหน้านะ ผมมองแมปนะครับ เวลาวิ่งนะ เราจะ เราจะได้แบบว่าวิ่งเลี่ยงได้ง่ายๆนะครับ ไม่งั้นถ้าเรามากดไฟฉายดูทุกรอบมันจะช้านะเพื่อนๆ โอเค แล้วเราก็เข้ามาจนสุดทางเดินตรงนี้นะครับ นี่ ข้างในนะครับ เราเจอนี้แล้วกดตัว E นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรากด S หรือ Shift หรือว่า Space Bar นะครับผม เพื่อเป็นการโรยตัวลงมานะครับ เร็วไวขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะเลือกกดอะไรแค่นั้นเองนะเพื่อนๆ โอเค เราก็มากดตัว E ตรงนี้นะครับผม ใช้คีย์การ์ดที่เราขโมยมา เราก็กำจัดไอ้คนตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม โอเคพอเรากำจัดไปแล้วนะครับ เฮ้ยมันยังไม่ตายโอเคเราจะปล่อยแก๊สเข้ามานะครับเราก็ตัว G ค้างนะครับผมเดี๋ยวตายนะฮะ แล้วก็เข้าไปตรงแฮกตรงนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำภารกิจปลดเนี่ยมันจะเยอะแบบนี้แหละนะเพื่อนๆ โอเคการแฮกก็เป็นแบบ Doomsday นะครับต้องพยายามรีบรีบแฮกหน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็มันมันเป็นการเหมือนแบบแค่ยิงแค่ยิงไฟเข้าไปนะครับเพื่อทำลายจุดฟ้าๆนะครับเราพยายามเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะ นี่ เราก็รอแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นการชิ่งนะครับ โอเคแล้วก็พยายามเลี่ยงตรงแดงๆนะเพื่อนๆห้ามแช่นะครับ ถ้าแช่เนี่ยมันจะทำให้เราเฟลนะเพื่อน โอเค เลี่ยงแบบนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดสุดท้าย โอเคพอแตกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการเหมือนปิดแก๊สอะไรประมาณนั้นนะเราก็ไปเอารถกันนะครับ โอเคเราก็มาเอารถคันนี้นะผมที่เราต้องขโมยนะฮะ ไปเลย
Car, beeline that shit.
โอเคเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ
Won't waste any time locking down
รีบเข้าไปนะฮะ
You know how to hack and shit, right?
แล้วเราก็รีบเข้ามาตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อมาทำการแฮกนะครับ
Nearby with a computer. I bet they could unlock the
นี่กดตัว E ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็หาตัวเลขนะครับ โอเคพอเราเจอแล้วนะครับเราก็ออกจากที่นี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนในตัวข้างหลังนะฮะ แล้วเราก็พยายามเน้นว่าให้กดตัว X ค้างนะครับเพื่อทำการหลบหลบ เอฟ บี ไอ ตรงนี้นะครับเพราะมันยิงแม่นมากนะครับ โอเคพอเราออกมาแล้วนะครับให้เราให้เพื่อนๆวิ่งตามผมได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นการวิธีการเลี่ยงดาวได้ง่ายมากๆนะครับนี่มาตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ผมก็จะลงตรงนี้นะครับ ก็ลงตรงนี้เลยลงท่อนะครับผม นี่เลี่ยงดาวง่ายมากๆจริงๆถ้าเพื่อนๆ set up อันที่สามไว้จะเล่นง่ายกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเล่นจนชินแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไป set up อันที่สามนะครับเราก็จะเจอพวกมาเฟียมาไล่ล่าเราด้วยมันไม่ได้มีแค่ตำรวจนะครับ แล้วเราก็เลี่ยงดาวนะเพื่อนๆแค่หนีดาวนะครับแล้วก็กลับไปที่ Salvage Yard เพื่อส่งรถนะครับผมแล้วก็อันนี้แนะนำว่าให้เพื่อนๆเล่นสำหรับสัปดาห์นี้นะเพราะว่ามันได้ลายนี่ครับผมป้ายทะเบียน rare นะครับก็คือลาย Liberty City นะครับผมดีมากๆเลยนะ เออลาย rare เลยนะครับ เนี่ยเราก็เลี่ยงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะไม่ต้องหนีแบบไม่ต้องลงท่อมุดท่อนะครับแค่ลงท่อมาตรงระบายน้ำแค่นี้นะแล้วก็อ่าวิ่งขึ้นไปแถว Salvage Yard ของเรานะครับเพราะว่าเราซื้อ Salvage Yard ไว้ตรงไหนผมซื้อไว้ตรงนี้ผมก็จะวิ่งมาประมาณนี้ โอเคครับผมหายดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะมาโผล่ตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปเลย โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Karin Boor ลายธงชาติอเมริกานะครับแล้วก็ได้ Elite Challenge ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้มา ห้าหมื่นนะครับเท่ากับว่าตอนแรกตอนแรกนะครับผมเสียค่า setup ไป สองหมื่นนะครับบวกกับว่าเวลาเราจะกดเคลมรถเนี่ยเราจะเสียอีก สองหมื่นนะครับเท่ากับว่าคันนี้ผมได้มาฟรีนะเพื่อนๆอ่าก็แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับแล้วก็เล่นง่ายๆแค่นี้เองเพื่อนๆก็จะได้รับเงินไปเลยอ่าได้รับรถไปเลยพร้อมกับป้ายทะเบียนแลนะครับแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนป้ายนะครับให้เปลี่ยนชื่อในป้ายได้นะครับแต่อย่าเปลี่ยนป้ายเท่านั้นเองนะเพื่อนๆบางทีมันเป็น Liberty City ใช่ไหมเพื่อนๆจะอย่าอย่าอย่าไปเปลี่ยนเป็นพวก E-Cola Spunk หรือว่าป้ายขาวป้ายดำอะไรไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเพื่อนๆให้มันเป็นป้ายแบบนี้ไว้นะครับถ้าเราอยากได้คันนี้ลายป้ายแบบนี้นะครับแต่ถ้าอยากได้อยากใส่คันอื่นผมอันนี้ผมไม่รู้วิธีจริงๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเขาเป็นป้ายแลที่มาเฉพาะใน Salvage Yard แบบนี้นะครับยังไม่มาในแบบแบบให้เราแต่งแบบเหมือน พี อาร์ console นะครับผมอันนี้สำหรับใน พี ซี นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรับรถก็มากดตัว E ข้างๆรถแบบนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าเคลมนะครับถ้ารถที่เคลมไม่ได้จะมีคำว่าขายขาย multiple salvage part นะครับจะไม่มีคำว่าเคลมนะครับอันนี้เคลมได้ได้เฉพาะสำหรับรถที่มันเป็นภารกิจประจำสัปดาห์ที่ทาง Rockstar เขาล็อกมานะครับ โอเคแล้วก็เนี่ยเราพอเรากดเคลมปุ๊บเขาจะให้เราเลือกโรงรถนะว่าเราจะเอารถเนี่ยไปวางไว้ที่โรงรถไหนนะครับเราก็สามารถจิ้มลงไปได้เลยนะครับผมนี่นะประมาณนี้ครับพอเราจิ้มไปแล้วนะครับรถคันนี้ก็จะหายไป นี่ครับผมหายไปแล้วนะครับผมก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ถ้าไอเวลาเวลามาไปส่งแล้วเนี่ยเราก็กดเรียกรถมาได้เลยนะครับมันก็มาง่ายๆเลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย